รอลุ้นซัปโปโรเตรียมยื่นข้อเสนอดึงตัวสุภโชคไปร่วมทัพหลังจบศึกไทยลีก อดีตล่ามคู่ใจของชนาธิป สรงกระสินธ์เผย คอนซาโดเรซัปโปโรเตรียมยื่นข้อเสนอคว้าสุภโชคสารชาติ ดาวเตะตัวเก่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดร่วมทีมแล้ว หลังตามดูมาพักใหญ่ จากกรณีที่คอนซาโดเรซัปโปโรต้องการหาตัวแทนจากการย้ายทีมไปของชนาธิป สรงกระสินธ์ โดยเล็งนักเตะไทย ซึ่งมีข่าวกับทั้งสุภโชคสารชาติของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด วีรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองยูไนเต็ด และเจริญศักดิ์วงกรจากสมุทรปราการซิตี้นั้น ล่าสุดที่สั่งทิวาพลสังกพันธ์ อดีตล่ามคู่ใจของเจชนาธิป สรงกระสินธ์ ที่ปัจจุบันยังคงทำงานร่วมกับคอนซาโดเรซัปโปโรเผยว่า ซัปโปโรเตรียมยื่นข้อเสนอในการดึงสุภโชคมาร่วมทัพให้กับบุรีรัมย์พิจารณาแล้ว โดยจะเป็นในช่วงเจลีกเลก 2 หรือหลังจบฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งซัปโปโรต้องการได้สุภโชคมาแทนที่ชนาธิปหลังติดตามฟอร์มการเล่นมาพักใหญ่ ก่อนหน้านี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพิ่งออกมาปฏิเสธ ว่าจะถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอจากคอนซาโดเรซัปโปโร แต่ก็พร้อมจะเปิดโอกาสให้ทีมที่สนใจเข้ามาเจรจา แข้งไทยเนื้อหอม บิ๊กขจรเผย มีทีมจากเจลีก สู่ขอทอมเบีย ลุยแดนประดิบ ขจรเจียรวนนท์ประธานสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด เปิดเผยผ่านเพจบีบางปะกง ถึงดีลของมานูเอลทอมเบียกับทีมจากศึกเจลีก โดยบิ๊กขจรได้เปิดเผยว่า เพิ่งได้รับการติดต่อจากสโมสรในเจลีก ที่ยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวกองหลังทีมชาติไทยอย่างทอมเบียไปเล่นที่ญี่ปุ่น อย่างไรก็ตามบิ๊กขจรได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ทีมเจลีกต้องการปากหลังรายนี้ไปในตอนนี้เลย แต่เจ้าตัวอยากให้อยู่ช่วยทีมในการสู้ศึกไทยลีกจนจบฤดูกาลซะก่อน ถึงค่อยเปิดรับข้อเสนอในการซื้อตัวครั้งใหม่ หากข้อเสนอดีสโมสรก็พร้อมเปิดโอกาสให้ไปอยู่แล้ว ชัดชัยผ่าเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายแล้ว เผยช่วงเวลาที่ต้องพักฟื้นก่อนคัมแบ็ก ชัดชัยบุตรพรหมมือกาวทีมชาติไทยจาก BG ปทุมยูไนเต็ดเข้าทำการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังเจ็บจากศึกซูซูกิคัพ 2020 ชัดชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูทัพช้างศึกทีมชาติไทย และสโมสรเดอะแรปปิด BG ปทุมยูไนเต็ด สโมสรดังจากศึกไทยลีก เข้ารับการผ่าตัดส่องกล้องที่เข่าซ้าย ณ โรงพยาบาลกรุงเทพเมื่อบ่ายวันนี้ หลังได้รับบาดเจ็บ เอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกขาด ระหว่างลงสนามช่วยทีมชาติไทย ในการแข่งขัน AFF Suzuki Cup 2020 ล่าสุด นายแพทย์ภัคมล อิสระไกรศีล แพทย์ประจำสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด ศัลยแพทย์กระดูกและข้อด้านการผ่าตัดผ่านกล้อง ของสถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายโรงพยาบาลกรุงเทพ และเป็นแพทย์ประจำทีมชาติไทยในการแข่งขันซูซูกิคัพ กล่าวถึงความคืบหน้าหลังการผ่าตัดของฉัตรชัยว่า หลังจากที่ได้รักษาอาการลิ่มเลือดอุดตันที่เส้นเลือดดำบริเวณขาซ้ายจนหายดีแล้ว ฉัตรชัยได้เข้ารับการผ่าตัดรักษาเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกขาดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา การผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การได้ดูแลใกล้ชิดตั้งแต่การทำหน้าที่ในนามทีมชาติไทย ทำให้ตรวจพบลิ่มเลือดดำอุดตันที่ขาได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่ฉัตรชัยแจ้งว่ามีอาการปวดตึงน่อง ระหว่างนั่งชมเกมนัดชิงชนะเลิศ และสามารถวางแผนการรักษาได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ฉัตรชัยจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูและกายภาพบำบัดหลังผ่าตัด ที่สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด และสถาบันเวชศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายโรงพยาบาลกรุงเทพเป็นเวลานานประมาณ 8 เดือน จึงจะพร้อมสำหรับการกลับมาเฝ้าเสาในถิ่น BG Stadium ต่อไป ซึ่งฉัตรชัยมีประสบการณ์ในการฟื้นฟูจากการผ่าตัดเอ็นหัวเข่าขวามาก่อนแล้ว และมีจิตใจที่เข้มแข็ง ทำให้ทีมแพทย์มั่นใจว่าจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อย่างแน่นอน สีปะหังทีมจากศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกปิดดิว คว้าบิลลี่เกตแก้วพรหมพร กองหน้าเนื้อหอมทีมชาติลาวเข้าร่วมทีมเพื่อสู้ศึกในฤดูกาลใหม่ เพจฟุตบอลชื่อดังอย่างอาเซียนฟุตบอลได้ออกมาเปิดเผยว่าสโมสรสีปะหังได้ทำการปิดดิวคว้าตัวบิลลี่เกตแก้วพรหมพรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังดาวยิงรายดังกล่าวกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์ด้วยการยกเลิกสัญญากับ USL ดันเคิร์กทีมในลีกรองของฝรั่งเศสเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา สำหรับบิลลี่เกตแก้วพรหมพรว่าที่แข้งใหม่ของสีปะหังทีมแกร่งจากศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกดีกรีทีมชาติลาวชุดลุยศึกอาเซียนคัพ 2020 เจ้าตัวเป็นแข้งเชื้อชาติลาวที่ไปเกิดที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อ 31 ปีก่อน พร้อมยังเคยค้าแข่งกับทีมในยุโรปอาทิเช่นสตาร์บู FC ทัวร์ อองเช่ โอแซ โชเลโซ และ USL ดันเคิร์ก ด้านผลงานของทีมสีปะหัง ทีมจากเวทีมาเลเซียซุปเปอร์ลีกทำผลงานด้วยการจบอันดับที่ 10 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ด้วยสถิติแข่ง 22 ชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 12 เก็บไป 18 คะแนน รอดตกชั้นอย่างหวุดหวิด ซามูไรบลูทีมชาติญี่ปุ่น แบโผ 23 ขุนพล ชุดลุยศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 หรือรอบ 12 ทีมสุดท้ายกลุ่ม B ระหว่างวันที่ 27 มกราคมถึง 1 กุมภาพันธ์เป็นที่เรียบร้อย โดยผลงานของทัพซามูไรบลูในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 3 กลุ่ม B แข่งไปแล้ว 6 นัด ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 2 มี 12 คะแนน รั้งอันดับ 2 ของกลุ่ม ตามหลังจ่าฝูงซาอุดิอาระเบียที่แข่งเท่ากันอยู่ 4 แต้ม ซึ่งโปรแกรมแข่งขันนัดที่ 7 ทีมชาติญี่ปุ่นจะเปิดรังพบกับทีมชาติจีนในวันที่ 27 มกราคม ณ สนามไซตามะสเตเดียม ต่อที่เกมนัดที่ 8 จะเปิดรังพบกับซาอุดิอาระเบีย ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่สนามไซตามะสเตเดียมเช่นเดียวกัน รายชื่อ 23 นักเตะทีมชาติญี่ปุ่น ชุดคัดเลือกฟุตบอลโลก มีดังนี้ ผู้รักษาประตู เออิจิ คาวาชิมะจากสตาร์บู ชูอิจิ กอนดะจากชิมิสุเอสพาว เดเนียล ชมิดจากแซงทุยดอง กองหลัง ยูโตะ นากาโมโตะ จาก FC โตเกียว โชโกะ ทานิกุจิ จากคาวาซากิ ฟอนตาเล่ มิกิ ยามาเนะ จากคาวาซากิ ฟอนตาเล่ ฮิโรชิ ซากาอิ จากอุราวะเรดไดมอนด์ ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึ จากอาร์เซนอล โค อิตาคุระ จากชาลเก้ 04 นาโอมิจิ อุเอดะ จากนีม กองกลาง ยูตะ นากายามะ จาก PEC สโว อาโอะ ทานากะ จากฟอร์ตูน่า ดุสเซลดอร์ฟ เกงกิ ฮารางูจิ จากยูเนียนเบอร์ลิน กาคุ ชิบาซากิ จากเลกาเนส วาตารุ เอนโด จากสตุตการ์ด จุนยะ อิโตะ จากเก้ง ทาคุมิ มินามิโนะ จากลิเวอร์พูล ฮิเดมาสะ โมริตะ จากซันตาคาร่า ทาเคฟุสะ คุโบะ จากเรอัลมายอร์กา ริสึโดอัน จาก PSV ไฮโฮเฟน กองหน้า ทาคุมะ อาซาโนะ จากโบคุม ยูยะ โอซาโกะ จากวิเซนโกเบ ไดเซน ไมดะ จากเซลติก มิโยะ โอกาโมโตะ กุนซือใหญ่ทัพชบาแก้วทีมชาติหญิงไทย ยืนยันไม่โทษวราพรบุตรสิงห์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย ที่รับพลาดเข้าประตู ในเกมที่ทีมชาติไทยพ่ายต่อฟิลิปปินส์ พร้อมชี้ว่าทุกคนต้องพยายามช่วยเหลือกันแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น และกลับมาให้ได้ในเกมต่อไป จากเกมทัพชบาแก้ว นักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยประเดิมนัดแรก ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบสุดท้ายนัดแรกรอบแบ่งกลุ่มสาย B นัดแรกพ่ายให้กับทีมชาติฟิลิปปินส์ไป 0-1 มิโยะ โอกาโมโตะ กุนซือทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเปิดเผยว่า เราคาดหวังว่าเราจะสร้างโอกาสให้ได้มากที่สุดเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไป เราพยายามเตรียมนักเตะทุกคนให้พร้อมลงสนามทุกนัดเสมอ เกมวันนี้เรามีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นมากมาย โดยเฉพาะพื้นที่สุดท้าย แน่นอนว่าทุกคนในทีมต้องพยายามแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ เพื่อให้เราทำผลงานได้ดีขึ้นในนัดต่อไป